ภงด3และภงด53มันต่างกันยังไงคะหลักง่ายๆนะถ้าวันนี้คุณทำธุรกิจในรูปของนิติบุคคลคุณจำเป็นต้องมีความรู้เรื่องของแบบพวกนี้เพราะว่าสรรพากรบังคับคนที่ทำธุรกิจในรูปของนิติบุคคลนะคะเวลาที่คุณมีการจ้างงานบุคคลภายนอกคุณจำเป็นต้องหักภาษีณที่จ่ายเพื่อนำส่งกรมสรรพากรโดยแบบภงด3อะค่ะกรณีที่นิติบุคคลไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือห้างอะค่ะคุณจ้างบุคคลนะให้มาทำงานให้กับคุณก่อนที่คุณจะจ่ายเงินนะคะคุณจะต้องหักภาษีณที่จ่ายในการจ้างงานของคุณตรงนั้นน่ะแล้วนำส่งแบบที่เรียกว่าแบบภงด3ให้กับทางกรมสรรพากรภายในวันที่7ของเดือนถัดไปและถ้าวันนี้นะคะคุณมีการจ้างงานแต่เป็นการจ้างจากนิติบุคคลของเราไปจ้างงานบริษัทนะคะไม่ว่าจะเป็นห้างหรือนิติบุคคลบุคคลภายนอกเข้ามาตรงนี้คุณก็ต้องหักภาษีณที่จ่ายแต่คุณจะนำส่งด้วยแบบภงด53ค่ะโดยจะต้องมีการยื่นตรงนี้ค่ะให้กับสรรพากรนี่ก็คือแบบภงดที่คนทำธุรกิจในรูปของนิติบุคคลต้องรู้และก็หักค่าใช้จ่ายต่างๆก่อนที่จะจ่ายเงินตรงนี้แล้วนำส่งกรมสรรพากรให้ถูกต้องเพราะถ้าคุณหักแล้วไม่นำส่งก็อาจจะมีปัญหาคุณไม่หักสรรพากรรู้ก็อาจจะเจอปัญหาได้นะคะและถ้าคุณอยากได้รับสาระความรู้ดีๆก็สามารถติดตามได้ที่เพจประหยัดภาษีแบบถูกวิธี by นวลวรรณ Tax Expert ค่ะและถ้าไม่อยากจะพลาดสาระความรู้ดีๆจากอดีตเจ้าหน้าที่สรรพากรสามารถติดตามได้ที่ @taxexpert ทุกครั้งที่มีคลิปวิดีโอใหม่ๆจะส่งตรงถึงมือถือคุณค่ะจำไว้อย่าเพิ่งเสียภาษีถ้ายังไม่ได้คุยกับอาจารย์นวลเพราะมีวิธีประหยัดภาษีที่คุณคาดไม่ถึงอีกเยอะค่ะ